ที่เขาจะได้ย้ายทีมเพื่อยกระดับฟุตบอลของตัวเองขึ้นมาอีกขั้น 3. ครึ่งแรกดูดี ครึ่งหลังไม่ไหวนะ เป็นเกมที่ฟอร์ม 45 นาทีแรกกับ 45 นาทีหลังแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงสำหรับลูกทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์และโปรแกรมกับแมนซิตี้อีก 2 เกมที่รออยู่ หากพวกเขาหวังจะได้ไปต่อในถนนสู่การคว้า4แชมป์ลิเวอร์พูลต้องเล่นให้ได้แบบในครึ่งเวลาแรก ไม่ใช่ครึ่งเวลาหลัง ลิเวอร์พูลทำสถิติใหม่ของสโมสรด้วยการเอาชนะนอกบ้าน 8 นัดติดในทุกรายการเป็นครั้งแรก หลังบุกทุบเบนฟิก้า 3-1 ในทั่วยุโรป หงส์แดงบุกคว้าชัยเหนือเหยี่ยวลิสบอน 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรก เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้โอกาสเข้ารอบตัดเชือกค่อนข้างสดใสเลยทีเดียว นอกจากนี้ชัยชนะนัดล่าสุดยังเป็นการชนะนอกบ้านนัดที่ 8 ติดต่อกันของทีม ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่ทำได้ 8 นัดที่ชนะนอกบ้านของหงส์แดงแบ่งเป็นในพรีเมียร์ลีก 4 นัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 นัด ลีกคัพ 1 นัด และ FA คัพ 1 นัด สถิติชนะนอกบ้าน 8 นัดติด ชนะเบนฟิก้า 3-1 รายการแชมเปี้ยนลีก ชนะฟอเรสต์ 1-0 รายการ FA คัพ ชนะอาร์เซนอล 2-0 รายการพรีเมียร์ลีก ชนะไบรตัน 2-0 รายการพรีเมียร์ลีก ชนะอินเตอร์มิลาน 2-0 รายการแชมเปี้ยนลีก ชนะเบอร์ลี่ 1-0 รายการพรีเมียร์ลีก ชนะคริสตัลพาเลซ 3-1 รายการพรีเมียร์ลีก ชนะอาร์เซนอล 2-0 รายการลีกครับ คาร่าอวยเทรนต์โคตรแข้งเท้าช่างทอง เจมี่คาราเกอร์ ไมก้าริชาร์ด นักวิเคราะห์ CBS Sport รวมถึงสตีฟแม็กมานามาน กูรูแห่ง BT Sport ออกปากชื่นชมเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาลิเวอร์พูลว่าเป็นกองหลังที่เปิดบอลได้แม่นเบอร์ต้นๆของโลก เห็นจาก key pass สู่ประตูที่ 2 ในเกมแชมเปี้ยนลีกซึ่งเอาชนะเบนฟิก้า 3-1 วันนี้ นาทีที่ 33 เทรนต์ได้บอลในแดนคู่แข่งระยะร่วม 40 หลา เยื้องขวาก็วางลึกเข้ากรอบเขตโทษทางฝั่งซ้าย ถึงหลุยส์ ดิอาซมงตั้งจังหวะเดียวขวางมาถึงซาดิโอ มาเน่แปเผาขนเข้าไป ซึ่งพอได้เห็นเช่นนั้น คาราเกอร์จึงอดชมรุ่นน้องหงแดงไม่ได้ว่าเท้าช่างทองแม่นเป็นจับวาง เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็คือคนที่ผมเรียกว่าปรมาจารย์เรื่องการจ่ายบอล อดีตแชมป์แชมเปี้ยนลีก 2005 เริ่มกล่าว และนั่นคือเหตุที่ทำให้สามารถส่งลูกน้ำหนักเท้าช่างทองไปถึงดิอาซด้านริชาร์ดก็ประทับใจที่เห็นบอลเปิดนั้น มันเป็นลูกจ่ายที่น่าทึ่งมาก จังหวะเดียวตลอดจากเทรนต์ดิอาซมงตั้งทันทีแล้วมาเน่ก็แปเข้าไป ปิดท้ายกับแมกกาก็เป็นปลื้มกับศักยภาพของกองหลังผู้ดี กองหลังเบนฟิก้ายืนป้องกันแบบประมาทแต่บอลจากเทรนก็แม่นเป็นจับวาง แม็กมานามานสู่ฮก ลูกมงตั้งของดิอาซก็ยอดเยี่ยม แล้วมาเน่ก็อยู่ในลายก็แปเข้าไป เป็นประตูที่สวยงามของลิเวอร์พูลโต้กลับเฉียบขาดชัยชนะที่เอสตาดิโอดาลุสวานนี้คือการเฮฐานะทีมเยือนต่อเนื่อง 8 นัดของลิเวอร์พูลบนรายการแชมเปี้ยนลีกหนแรกประวัติศาสตร์สโมสร เน้นยิงไม่เน้นพูดดิอาซปลื้มประตูตอกฝาโลงสำคัญสำหรับลิเวอร์พูล ดิอาซซึ่งคว้ารางวัล Man of the Match หลังยิง 1 ประตูและทำ1แอสซิสต์กล่าวว่ามันเป็นประตูที่สำคัญมากๆที่ผมยิงได้เพราะมันทำให้เราได้ผลการแข่งขันที่ดีเยี่ยม ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการได้พักฟื้นร่างกาย เรารู้ว่าการแข่งขันยังไม่จบเพราะพวกเขาเป็นทีมที่เขี้ยวมากๆและเราต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกทีมในทุกๆเกม เราเป็นทีมที่แข็งแกร่งแน่นอนเรารู้ถึงผลการแข่งขันที่เราได้รับแต่เราจะต้องพร้อมอย่างเต็มที่ดิอาซระบุ แฟนบอลเบนฟิก้าปากิ่งไม้เฉียดหัวดิอาซระหว่างฉลองประตูในช่วงท้ายเกมแฟนบอลเจ้าถิ่นรายหนึ่งได้เขวี้ยงสิ่งของที่มีลักษณะเหมือนกิ่งไม้เล็งไปที่หลุยส์ ดิอาซแต่ว่าเฉียดหัวแนวรุกทีมชาติโคลอมเบียไปนิดเดียว ทั้งนี้ดิอาซตกเป็นเป้าโห่ของแฟนบอลเจ้าถิ่นตั้งแต่เริ่มเกมเพราะเคยเป็นอดีตแข้งของนักเตะปอร์โตคู่ปรับสำคัญของเหยี่ยวลิสบอน แอนดรูว์ โรเบอร์สันแบ็คพลังม้าของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาโดนแฟนบอลของเบนฟิก้าเจ้าถิ่นปาไฟแช็กและพูดติดตลกว่า อาจจะเป็นการทำให้คนที่ขว้างเลิกสูบบุหรี่ เป็นเกมที่ยากพวกเรานำก่อนในครึ่งแรกและน่าจะทำได้มากกว่านี้หลังจากนั้นพวกเราพยายามดึงเกมไว้แต่พวกเขามาได้ประตูที่ไปกระตุ้นแฟนบอลในสนามและพวกเราก็แอบเลินเล่อด้วยเช่นกันโรเบอร์สันกล่าวกับ BT Sport หลังจบเกม ประตูที่ 3 สำคัญมากดิอาซได้รับการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่เริ่มเพราะเขาเคยเล่นให้หนึ่งในทีมคู่อริของคู่แข่ง แต่เป็นประตูที่เยี่ยมมากของเขาและการนำห่าง2ประตูมันสร้างความแตกต่างได้มากหวังว่าเราจะปิดจ็อบนี้ได้ ผมโดนปาไฟแช็กใส่นิดหน่อยช่วงท้ายเกมหวังว่ามันจะช่วยให้พวกเขาเลิกสูบบุหรี่ได้นะเพราะฉะนั้นผมเลยมองแง่บวกในเรื่องนี้ แต่คุณไม่ควรจะปาสิ่งของลงมาในสนามเพราะมันอาจจะทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บ โชคดีที่มันไม่โดนผม ดาวิน นูนเยส ศูนย์หน้าฟอร์มแรงของเบนฟิก้ายืนยันว่าทีมของพวกเขาไม่กลัวคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลและหวังจะได้ผลการแข่งขันที่ดีขึ้นในนัดต่อไป พวกเราต้องการอะไรมากกว่านี้แต่มันเป็นไปไม่ได้แต่เรายังมีความมั่นใจมันแสดงให้เห็นแล้วในช่วงครึ่งหลัง นูนเยสกล่าวกับ CNN โปรตุเกสหลังจบเกม ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแต่เราไม่กลัวพวกเขาเรากลับไปทำงานเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีในเลกที่ 2 ผมไม่แฮปปี้ที่ยิงประตูได้ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อคว้าแชมป์ไม่ใช่แค่การยิงประตูวันนี้ผมกลับบ้านไปด้วยความเศร้า เปิดชื่อท่านเป่าเกมแมนซิตี้พบลิเวอร์พูลเช็คสถิติแฟนหงยิ้ม เปิดชื่อกรรมการเกมแมนซิตี้พบลิเวอร์พูลออกมาแล้วย้อนเช็คผลงานเป่าเกมเรือใบสีฟ้าเตะ2หนในซีซั่นนี้แพ้ทั้งหมดส่วนหงแดงทำหน้าที่3นัดยังไม่พ่ายเลย แอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินคนดังของอังกฤษรับการเลือกให้ลงทำหน้าที่ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ที่แมนซิตี้ทีมจ่าฝูง จะเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายนนี้ นอกจากเทเลอร์ที่จะเป็นตุลาการในสนามแล้วยังมีแกรี่เบสวิกกับอานามนูนเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินขณะที่อันเดมาริเนอร์เป็นผู้ตัดสินที่ 4 ส่วนพอเทียนี่ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินดูแล VAR โดยมีทิโมธีวูดเป็นผู้ช่วย สำหรับสถิติของเทเลอร์ลงตัดสินเวลาแมนซิตี้ลงเล่นในฤดูกาลนี้มาแล้ว 2 นัด โดยที่เรือใบสีฟ้าแพ้ทั้งหมดตั้งแต่นัดเปิดซีซั่นที่ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกไปพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์ 0-1 และเปิดบ้านแพ้ไก่เดือยทองอีกรอบ 2-3 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนสถิติของเทเลอร์ลงตัดสินเวลาลิเวอร์พูลลงเล่นในฤดูกาลนี้มาแล้ว 3 นัด เริ่มจากนัดเปิดบ้านเสมอเชลซี 1-1 เดือนสิงหาคม บุกถล่มแมนยูไนเต็ด 5-0 เดือนตุลาคม และออกไปเสมอสิงห์บลู 2-2 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในส่วนของผู้ตัดสิน VAR ที่เป็นเทียนี่นั้น เคยมีปัญหากับเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมาแล้วหลายครั้ง เทียนี่เคยไม่เป่าลูกจุดโทษให้กับหงส์แดงในเกมออกไปเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-2 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา และคล็อปป์ก็เข้าไปพูดด้วยหลังเกมว่า ผมไม่เคยมีปัญหากับผู้ตัดสินคนไหนเลย ผมมีปัญหากับคุณแค่คนเดียวนี่แหละ ถ้าคุณไม่คิดว่าจังหวะนั้นมันควรจะเป็นลูกจุดโทษแล้วก็ คุณก็คงไม่เคยเล่นฟุตบอลมาก่อนแน่ๆ เทียบผลงานคล็อปคุมลิเวอร์พูล 250 นัดกับเฟอร์กี้และเวนเกอร์ เปรียบเทียบผลงานของเจอร์เก้น คล็อปป์กับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์แซน เวนเกอร์ หลังกุนซือชาวเยอรมันกุมบังเหียนลิเวอร์พูลลงเล่นพรีเมียร์ลีก 250 เกมแล้ว เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคุมทัพหงส์แดงลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกครบ 250 นัด จากเกมที่เปิดรังแอนฟิลด์ชนะวัตฟอร์ด 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา คล็อปป์พาลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะได้ถึง 160 นัดจาก 250 เกม ทำให้เป็นกุนซือพรีเมียร์ลีกที่ได้รับชัยชนะมากที่สุดจากการทำงานครบ 250 นัด ทำลายสถิติ 158 นัดของโชเซ่ มูรินโญ่ อดีตผู้จัดการทีมเชลซีได้สำเร็จ หากนำผลงานของคล็อปไปเปรียบเทียบกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์แซน เวนเกอร์ 2 ตำนานกุนซือที่คุมแมนยูไนเต็ดและอาร์เซนอลตามลำดับใน 250 นัดแรกเป็นดังนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์ 250 เกมชนะ 160 เสมอ 56 แพ้ 34 ประตูได้ 536 ประตูเสีย 237 คะแนนเฉลี่ยต่อเกม 2.14 เปอร์เซ็นต์ชนะ 64% เปอร์เซ็นต์แพ้ 13.6% ประตูได้เฉลี่ยต่อเกม 2.14 ประตูเสียเฉลี่ยต่อเกม 0.94 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน 250 เกมชนะ 152 เสมอ 63 แพ้ 35 ประตูได้ 469 ประตูเสีย 211 คะแนนเฉลี่ยต่อเกม 2.07 เปอร์เซ็นต์ชนะ 60.8% เปอร์เซ็นต์แพ้ 14% ประตูได้เฉลี่ยต่อเกม 1.87 ประตูเสียเฉลี่ยต่อเกม 0.84 อาร์แซน เวนเกอร์ 250 เกมชนะ 146 เสมอ 62 แพ้ 42 ประตูได้ 451 ประตูเสีย 223 คะแนนเฉลี่ยต่อเกม 2.0 เปอร์เซ็นต์ชนะ 58.4% เปอร์เซ็นต์แพ้ 16.8% ประตูได้เฉลี่ยต่อเกม 1.8 ประตูเสียเฉลี่ยต่อเกม 0.89 หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ